เชียงใหม่ Zoo Night Aquarium Sea and Star เมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมาสำนักข่าว 9 ล้านวิวได้รับเชิญจากสวนสัตว์เชียงใหม่ให้ไปร่วมงานแถลงข่าวสำหรับรายละเอียดเป็นอย่างไรนั้น เรามาฟังคุณนฤทัศน์เจริญเศรษฐศิลป์กรรมการผู้จัดการบริษัทมารีนสเปซประเทศไทยจำกัด และผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ตลอดจนผู้บริหาร และผู้ร่วมกัน แถลงข่าวได้พูดรายละเอียดให้เรารับฟัง ดังนี้เชิญรับฟังครับ
โล นะครับ เรียนผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่และผู้บริหารทุกท่านของสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ผู้จัดการบริษัท ตรีเพชรอีซูซุนะฮะจำกัดนะครับ แล้วก็คณะสื่อมวลชนทุกท่าน แล้วก็คณะทำงานของ อีเวนเทคนะฮะไทยแลนด์นะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอกล่าวต้อนรับสื่อมวลชนกับผู้ใหญ่ทุกท่านที่อยู่ณบริเวณนี้นะครับเข้ามาเที่ยวชมอควาเรียมในยามค่ำคืนนะฮะแล้วก็ผมนายนฤทัศน์เจริญเศรษฐศิลป์นะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทพาริสเปซนะครับ ซึ่ง สื่อมวลชนหลายท่านคงจะรู้จักผมดีนะว่าเรามาทำที่นี่ตั้งแต่เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะฮะวันนี้ก็ ก็ได้มาเจอกันมาเปิดอควาเรียมตอนกลางคืนนะฮะเราเปิดมา 17 ปีเราเปิดตั้งแต่ 2551 นะครับวันพิธีเปิดวันแรกคือวันที่ 17 พฤศจิกายน นะฮะวันนี้ก็ครบปี 17 ปีกว่าๆนะฮะวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มีกิจกรรมเปิดอควาเรียมตอนกลางคืนนะฮะอยากให้สื่อมวลชนกับทุกท่านได้มาชมว่าสัตว์ทะเลหรือสัตว์ทั้งหลายเนี่ยตอนกลางคืนนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะสวนสัตว์เชียงใหม่นะฮะแล้วก็บริษัทอีเวนเทคนะครับแล้วก็ ท่านผู้จัดการบริษัทอีซูซุทุกท่านนะฮะที่ให้โอกาสบริษัทมารีนสเกปนะฮะซึ่งเป็นผู้บริหาร สวนสัตว์เชียงใหม่นะฮะผู้บริหารเชียงใหม่ซูอควาเรียมนี้นะฮะได้มาทำกิจกรรมในพื้นที่บริเวณนี้ซึ่งผมบริหารจัดการอยู่นะครับแล้วซึ่งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะที่เราได้ทำข่าวและออกช่วยกระจายข่าวไปนะฮะว่าเชียงใหม่ซูอควาเรียมเนี่ยซึ่งเป็นแห่งเดียวในโลกนะฮะที่เป็นทะเลอยู่บนยอดดอยนะฮะอันนี้เราไปคุยได้เลยนะครับจริงๆแล้ว เป็นแห่งแรกถ้าเกิดเราทำโฆษณาหรือช่วยประชาสัมพันธ์ให้ดีๆเนี่ยผมว่า เชียงใหม่ซูอควาเรียมก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะฮะซึ่งเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดนะฮะในพื้น Southeast Asia นี่นะเรามีอุโมงค์น้ำจืดและน้ำเค็มเนี่ย ประสานกันนะประมาณ 140 เมตรนะซึ่งยาวมากนะฮะเราลงทุนในการก่อสร้างเมื่อ 17 ปีที่แล้วเนี่ยด้วยงบประมาณประมาณ 600 กว่าล้านนะฮะตอนนี้ก็เราดำเนินกิจการมา 17 ปีนะฮะอยู่ภายใต้ขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับแล้วผมก็รับหน้าที่เป็นผู้บริหารจัดการที่นี่นะฮะวันนี้ผมก็มีความยินดีนะฮะที่จะได้เปิดกิจกรรม Sea and Night Sea and Star นะฮะ Night Zoo Aquarium นะฮะซึ่งอยากให้ทุกท่านนะช่วยกันทำข่าวช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับสวนสัตว์เชียงใหม่และอควาเรียมเราเป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้แล้วเราเพื่อได้รับการตอบรับที่ดีนะฮะเราอยากจะจัดทุกๆปีของเป็นช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะฮะนักท่องเที่ยวเยอะนะฮะถ้าเกิดท่านช่วยเราในการประชาสัมพันธ์ข่าวไปเยอะๆเนี่ยผมว่าจะ ทำให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักอควาเรียมของเราในยามค่ำคืนจริงๆแล้วที่อื่นๆอควาเรียมก็เปิดกันดึกๆนะฮะแต่ของเรานี่ มาตรการคือเราต้องปิดไว้ประมาณ ไม่เกิน5 โมงเพราะว่าพื้นที่เรากว้างใหญ่ในสวนสัตว์นะฮะเดี๋ยวนักท่องเที่ยวหลงมาแล้วหายไปอย่างนี้ลำบากนะฮะวันนี้เราก็มีจัดแสงสีเสียงโดยบริษัทอีเวนเทคนะฮะได้รับความกรุณาจากท่านมาใช้พื้นที่เราเนี่ยผมหวังว่านะฮะเรา คงจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในการโปรโมทการท่องเที่ยวต้องอยู่ที่พวกท่านด้วยนะฮะที่ช่วยเรานะฮะต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับนะฮะวันนี้ผมขอ เปิดกิจกรรมอันนี้ในวันแรกนะฮะเป็นวันแถลงข่าวนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับ
ขอเสียง ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนท่านผอ.สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ ท่านผู้แทนสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นในนามของบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ผู้จัดจำหน่ายรถอีซูซุในประเทศไทยนะคะ ร่วมกับผู้จำหน่ายอีซูซุในเขตจังหวัดเชียงใหม่นะคะ บริษัทอีซูซุสาราคลัสเตอร์เชียงใหม่และบริษัททาราจำกัดทาราอีซูซุนะคะ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เราก็เป็นผู้สนับสนุนหลักนะคะของโครงการนี้นะคะ Sea and Stars นะคะ Night at the Aquarium ค่ะสำหรับ Isuzu เองนะคะ นโยบายหลักของเราเราเรียกว่า Isuzu Trusted Buddy นะคะ Isuzu เคียงข้างคุณเคียงคู่ไทยนะคะ ซึ่งเราก็มอบทั้งผลิตภัณฑ์นะคะ รถยนต์ดีๆนะคะ ให้กับผู้ใช้รถชาวไทย นอกจากนั้นนะคะ เราก็มีนโยบายนะคะ ที่จะมอบความสุขค่ะให้กับชาวไทย แล้วเราก็มั่นใจนะคะว่ากิจกรรมนี้นะคะ ก็จะสร้างประสบการณ์ดีๆนะคะ ให้ทั้งกับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะชาวไทยด้วยกันรวมถึงชาวเชียงใหม่ด้วยกันเองนะคะ ได้เข้ามาเที่ยวชมอะไรที่ดูแปลกใหม่นะคะ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆกลับไปด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ยังไงก็ขอฝากนะคะ ท่านผู้แทนสื่อมวลชนช่วยกันประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะ ให้กับ สาธารณชนได้รับทราบด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ผู้บริหารนะครับสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ พี่ทัศน์นะครับ แล้วก็ทางอีซูซุนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมนายไตรทัศน์สุทธินุ่นนะครับ กรรมการ Touch ON Life หรือว่า Imagine.ai นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยมีความยินดีมากเลยนะครับ ที่โครงการที่เราคิดกันมานานนะครับ เกิดผลจริงๆนะครับ เชียงใหม่ซู Night Aquarium นะครับ Sea and Star ที่มาที่ไปเนี่ยครับมีอยู่ 4 แกนนะครับ คือตอนนี้สถานการณ์ในประเทศเราเนาะก็มีความทุกข์กันเยอะแล้วเนาะเมื่อกี้ฟังจากทางอีซูซุเนี่ย เราต้องการอะไรที่สร้างความสุขให้คนไทยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน 4 แกนนะครับ อันแรกเนี่ยผม ให้ว่าเป็นตัว 2C 2T นะครับ C แรกคือ Community เนาะ Trusted เป็น Partner ร่วมสร้างชุมชน ร่วมสร้างความสุขให้ชุมชนให้คนไทยนะครับ ไปด้วยกันนะครับ C แรก Community C ที่2นะครับ คนไทยเก่งเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ creativity นะครับ ความคิดสร้างสรรค์ก็เป็นหนึ่งในบริบทสำคัญที่สามารถประยุกต์ใช้ในการนำเสนอให้กับทางสวนสัตว์ แล้วก็ทางอควาเรียม เป็นมิติใหม่ฮะ ยังไม่ได้ทำกันที่ไหนมาก่อนนะครับ ก็เป็นมิติใหม่ในการสร้าง creativity ตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็โชคดีได้พี่ๆอย่างของ CEA นะสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจ สร้างสรรค์นะครับ แล้วก็ทางด้านของ Epson นะครับ ที่มาเป็น partner พันธมิตรเพิ่มเติมในการสร้างเสริมความสร้างสรรค์ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจนะครับ ให้งานศิลปะที่อยู่ใน สวนสัตว์ตรงนี้แล้วก็ในอควาเรียมเนี่ยเป็นเชิง immersive สร้างประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ อีก 2 T ฮะ T แรกคือเทคโนโลยีเนาะเราใช้ immersive เป็น projection mapping นะครับ แล้วก็ lighting ต่างๆในการสร้าง experience สร้างเสริมประสบการณ์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ T สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยเป็นแกนสำคัญของประเทศคือ tourism เราต้องการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศนะครับ ให้มาจับจ่ายใช้สอย เพื่อเชียงใหม่เราจะได้มีมูลค่าเพิ่มทางด้านเศรษฐกิจได้อย่างดีขึ้น ประเทศไทยจะได้ ก้าวเจริญเติบโตได้อย่างดีขึ้นที่สุดนะครับ ยังไงก็ท้ายที่สุดขอขอบคุณทางพี่ๆสื่อมวลชนนะครับพันธมิตรทุกท่านนะครับท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับ แล้วก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนช่วย ลงข่าว นะครับเราหวังว่าจะจัดโครงการนี้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ก็สวัสดีนะคะ ท่าน กรรมการผู้จัดการบริษัทมาริสเคปประเทศไทยจำกัดนะคะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่และผู้บริหารนะคะ แล้วก็ท่านกรรมการผู้จัดการ Eventech.ai ผู้จัดการทั่วไปบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะคะ หน่วยงานภาครัฐเอกชนที่มาร่วม วันแถลงข่าวในวันนี้แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ รวมถึงคณะทำงานกิจกรรม Sea and Star Night at the Aquarium สวนสัตว์เชียงใหม่ แล้วก็เชียงใหม่ Zoo Aquarium แล้วก็ Eventech.ai ทุกท่าน รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่มาอยู่ในที่นี้นะคะ ก็วันนี้นะคะรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยที่ได้รับเกียรติมาให้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Sea and Star Night at the Aquarium ของสวนสัตว์เชียงใหม่ในวันนี้นะคะ จากที่ได้ฟังวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมนะคะ ก็จากท่านผู้จัดการ Eventech.ai เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีเลย แล้วก็ ชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง คือมันเป็นความร่วมมือระหว่างสวนสัตว์เชียงใหม่ Eventech.ai ที่เราร่วมกันเนี่ยอยากจะพัฒนากิจกรรม ที่จะสนับสนุนให้เกิดการท่องเที่ยวยามค่ำคืนในสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ เพื่อยกระดับประสบการณ์การเรียนรู้ของนักท่องเที่ยวที่ได้เข้ามาใช้พื้นที่ของสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยว ได้รับข้อมูลได้เป็นความรู้แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับสวนสัตว์เชียงใหม่ด้วย โดยที่พื้นที่ในการจัดกิจกรรมหลักของงานนี้นะคะ ก็จะมีทั้งพื้นที่บริเวณอควาเรียมสวนสัตว์เชียงใหม่ที่นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเนี่ยจะได้เรียนรู้ถึงพฤติกรรมหรือ พฤติกรรมของสัตว์น้ำหลายๆชนิดเลยค่ะ ทั้งน้ำจืดและก็น้ำเค็มอย่างที่ทางคุณนฤทัศน์ได้เรียนให้ทราบไปนะคะ แล้วก็ จะมีการใช้แสงสีที่เข้ามา คือใช้เทคโนโลยีเข้ามาสนับสนุน โดยที่จะไม่เป็นอันตรายต่อสวัสดิภาพสัตว์นะคะ ส่วนพื้นที่ที่2ก็คือจะเป็นพื้นที่สวนทางด้านหน้าเรียกว่า Garden Star Picnic เราจะมีพื้นที่ปิกนิก ให้ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาพักผ่อนก่อนที่จะเข้ามาชมอควาเรียม ซึ่งจะเป็นปิกนิก ชมดาวในสวนพร้อมกับการติดตั้ง แสง สีนะคะที่เรียกว่า Sea of Dot แล้วก็บรรยากาศธรรมชาติที่อยู่ด้านหน้านะคะ ซึ่งเราจะเปิดในวันที่ให้ท่านได้เห็นในวันที่ 19 นี้นะคะ ส่วนในเรื่องของคอนเซ็ปต์หลงรักสัตว์ทะเล ข่มเสน่ห์แสงดาวนี่ก็ถือเป็น ครั้งแรกที่เราได้จัดกิจกรรมในลักษณะนี้เพื่อต้อนรับในช่วงเทศกาล ปีใหม่ด้วยนะคะ ที่เราจะใช้เทคโนโลยีที่จะใช้แสงสีเสียง และก็งานศิลปะแบบ immersive เข้ามาผสมผสาน กับโลกใต้น้ำนะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาสัมผัสสวนสัตว์เชียงใหม่แล้วก็เชียงใหม่ซูอควาเรียมเนี่ยได้เห็นในลักษณะที่เราไม่เคยทำมาก่อน อันนี้เป็นครั้งแรกจริงๆนะคะ พร้อมกับจะพยายามผลักดันให้เป็นพื้นที่แลนด์มาร์คท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ในช่วง high season นี้นะคะ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณกรรมการผู้จัดการบริษัทมาริสเคปประเทศไทยจำกัด กรรมการผู้จัดการ Eventech.ai ผู้จัดการทั่วไปบริษัท Retek Isuzu Sales จำกัด และคณะทำงานกิจกรรม Sea and Star Night at the Aquarium สวนสัตว์เชียงใหม่ เชียงใหม่ซูอควาเรียม แล้วก็ Eventech.ai นะคะทุกท่านเลยที่ได้ร่วมกันจัดสถานที่แห่งนี้นะคะ สร้างความสุขความรู้ให้กับนักท่องเที่ยว รวมถึง ขอให้กิจกรรมครั้งนี้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการนะคะบัดนี้ได้เวลา
เดี๋ยวเราจะเริ่มนับพร้อมกันนะคะ ค่ะ 3 2 1 ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะลำดับถัดไปนะคะขอ คณะผู้บริหารนะคะท่านหัวหน้างานสวนสัตว์เชียงใหม่แล้วก็ผู้ร่วมงานทุกท่านค่ะบันทึกภาพร่วมกันก่อนที่เราจะเข้าชมในส่วนจัดแสดงอควาเรียมนะ
อืม น้องเขาหนาวครับ น้องเขาหนาว พอทักปุ๊บขยับแล้วครับ กลัวคนจะว่าเขาตายแล้วเขาตุยแล้ว
อันนี้นะคะทางเชียงใหม่ซูอควาเรียมของนั่นเองค่ะ ลักษณะพิเศษของเขานะคะ จะสามารถว่ายน้ำถอยหลังกลับได้อย่างอิสระนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าครีบของเขานะคะจะอยู่ทางด้านหน้าค่ะจะไม่ได้อยู่ด้านบนเหมือนปลาทั่วไปนั่นเอง แม้จะเป็นปลาการ์ตูนเหมือนกันนะคะแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะเนื่องจากว่าอันนี้เขาจะมีลักษณะนิสัยที่ค่อนข้างสงบนิ่งค่ะ แต่ปลาชนิดนี้นะคะก็สามารถเปลี่ยนเพศได้ค่ะจะไม่คู่เป็นเพศผู้หรือเพศเมียได้ค่ะ ทางขวามือค่ะจะเป็นปลากระเบนยักษ์ค่ะหรือว่าปลาหางแข็งด้านเขานั่นเองค่ะ ลักษณะการว่ายของเขาเหมือนกับกบเลยค่ะ
เยี่ยนไฟฟ้าทะเล
ถัดไปนะคะเราจะเข้าสู่ที่133เมตรค่ะจะแบ่งเป็น
<laughs>
ค่ะผู้บริหาร องค์การสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะทางด้าน
ไม่เคย
เล่น
อควาเรียม
ให้ปลาอยู่ข้างใน ให้อาหารปลาอยู่ข้างใน
สุดยอดเลยครับผม มึงเนี่ย ไม่มีนายแบบทำงานแบบทำไงครับผม ผมก็ต้องเกาะชาวบ้านตรงนี้แหละครับผม
คืออาหาร
มีกี่คนอ่ะสอง
สอง
เห็นไหม เออ ชัดเจ๋วแหวว
แล้วเขาไม่กระเทือน แล้วพี่มองว่าเป็นยังไง
มันเห็นตึ้ง
เหม็นค่าสุดยอดเลย เกียร์เรารับรู้กลิ่น
อืม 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 อืม
ตอนนี้นี่เกี่ยว
เนี่ยลาย
หนังซูโทเปียน่าจะมีพวกตะภาพบ้าง
เด็กๆตื่นเต้น ชี้ให้ผู้ใหญ่ดู ว่าปลาอะไรปลาอะไรนู่นนู่นชี้ให้ดูละนี่ ต้องถ่ายตามเด็กๆชี้ให้ดู ฝั่งซ้ายก็มีนะครับฝั่งซ้าย
มะนาวตัวนี้อร่อยที่สุด ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย ตัวดำๆข้างหลังบนบก เนี่ยมองหน้าเรา
จะตัวเล็กกว่า
ว่ามันสวยไหมลูก
ก็อยู่ในตู้
นี่เหมือนบอลลูนมาก
อะไรอันไหนอร่อยน่าจะเป็นปลากายค่ะ ปลากาย อันนี้ในแหล่งน้ำธรรมชาติทั่วไปจะไม่มีค่ะอันนี้คือทำการตัดแต่ง
ตั้งเป็นอัลบั้มเหรอครับ นะมันเหมือนกันแหละแต่แค่ดูครีบบนอันนี้ปลาบึกอันนั้นเทโพ เนี่ยตัวใหญ่นี่เทโพหางมันจะแหลมๆอ่ะ อันนี้มันจะโล้นๆเห็นไหมหางข้างบนจะโล้นๆครีบบน
มันดิ้นมันตรงเนาะ ปลาเนา ปลาตะเพียน เออแกเหมือนจะในท้องทะเลเนอะ
คือคนนักท่องเที่ยวมาดูบรรยากาศน้ำทะเล
ป่าได้ฟัง
ฟัง สนับสนุนงานออกสนามข่าวได้ที่บัญชีที่ปรากฏ ธนาคารกรุงไทยหมายเลข 5470614948